สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเรากลับมา back to basic กันนิดหนึ่งนะพี่ๆวันนี้ผมอยากพามาพูดถึงเรื่องของการ BOS แล้วก็การ CHoCH นิดหนึ่งนะครับว่า 2 สถานการณ์เนี่ยพี่ๆมันเทรดต่างกันยังไงนะครับหรือว่าเราควรตั้ง TP แบบไหนถึงจะปลอดภัยที่สุดโอเคไหมครับก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนนิดนึงเนาะพี่ๆว่าไอ้ BOS ตรงเนี้ยครับมันย่อมาจาก Break Out of Structure นั่นเองนะครับหรือว่าการเบรกเพื่อไปต่อตามทิศทางก่อนหน้าเนาะหลายๆคนนะครับที่ศึกษา SMC มาน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับส่วนตัวของ CHoCH เนี่ยจะเป็นตัวของ Change of Character หรือว่าตัว CHoCH นั่นเองนะครับในชื่อย่อของมันเนาะไอตัว CHoCH ตรงเนี้ยครับมันคือการเบรกเพื่อเปลี่ยนทิศทาง เพราะฉะนั้นสำหรับพี่ๆมือใหม่นะ BOS อะครับมันคือการเบรกเพื่อไปต่อตามทิศทางก่อนหน้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว CHoCH ตรงเนี้ยครับมันคือการเบรกเพื่อเปลี่ยนทิศทางนั่นเอง แต่หลายๆคนนะครับจะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยมากๆพี่ๆคือกราฟเนี่ยมันเกิด CHoCH แล้วนะ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนทิศทางจริงๆนะครับมันเกิดแบบ CHoCH แล้วก็จริงเนาะแต่มันก็กลับขึ้นไปต่อนะครับกลายไปเป็นแบบขาขึ้นต่อ CHoCH กลับขึ้นไปต่ออะไรแบบนี้เราก็เคยเจอกันมาบ่อยๆ เพราะฉะนั้น 2 ตัวอย่างตรงเนี้ยครับระหว่าง BOS กับ CHoCH เนี้ยเราอะจะเทรดยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกงี้ก่อนนะพี่ๆว่าใครที่ตามผมมานานเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าผมหาโครงสร้างจากการกินแง่งใช่ไหมครับเมื่อไหร่ที่กราฟลงมากินแง่งเราก็ได้ high นะครับ break high เราก็ได้ low อะไรประมาณนี้ เรื่องโครงสร้างเนี่ยค่อนข้างเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดละในมุมมองของ SMC นะแต่เรายังไม่เคยพูดถึงกันเลยนะพี่ๆว่าเราจะเทรด BOS กับ CHoCH พวกนี้ยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดนะครับก่อนอื่นผมพาดูตัว BOS ตรงนี้ก่อนไอ้ BOS เนี่ยมันจะง่ายครับพี่ๆเพราะมันคือการเทรดตามทิศทางก่อนหน้าแล้วนะครับเหมือนกับว่ากราฟเนี่ยมันอาจจะเป็นขาลงมาก็ได้เนาะ อาจจะเป็นขาลงมาแล้วมันเปลี่ยนเป็นขึ้นไปแล้วนะครับเกิด CHoCH ลง CHoCH ขึ้นนะครับเกิด BOS อะไรมาต่อแล้วแบบนี้แล้วเราค่อยเข้าไปเทรดอ่ะมันจะมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เราจะไปแล้วถูกทางนั่นเองนะครับแต่เวลาที่เราเจอ CHoCH อะครับพี่ๆหลายๆคนอ่ะมักจะเข้าใจว่าเฮ้ยกราฟมันกลับตัวแล้วเว้ยซึ่งมันไม่ผิดนะครับแต่ในมุมมองของผมนะเวลาที่ผมเจอกราฟมันเกิด CHoCH อะครับผมจะมองว่ามันยังไม่ได้บอกว่ามันจะกลับตัวแต่มันมีโอกาสกลับตัวนั่นเองพี่ๆฟังดีๆนะเวลาที่มันเกิด CHoCH สำหรับผมนะผมจะยังไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันกลับตัวผมจะมองว่ามันมีโอกาสแล้วที่จะกลับตัวงงไหม <laughs> นะครับก็คือถ้าเวลามันเกิด CHoCH อะพี่ๆมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องแบบเอ้ยขึ้นมาแล้วลงอะไรไปอย่างเงี้ยเสมอไปนะครับมันมีโอกาสที่จะทำแต่มันจะไม่ทำก็ได้นะครับถ้าเทรนมันแรงอ่ะมันมีโอกาสที่จะไม่ทำเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะพี่ๆทุกคนก็คือเวลาที่เราเจอ CHoCH อะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่า CHoCH ครั้งเนี้ยมันน่าจะลงต่อไปได้นะครับตรงเนี้ยสิ่งที่เราสามารถช่วยดูประกอบได้นะครับก็คือผมจะดูก่อนว่าเวลาที่มันเกิด CHoCH ลงมาพี่ๆโครงสร้างฝั่งลงตรงเนี้ยมันดูดีไหมนะครับที่มันฟอร์มลงมาตรงเนี้ยมันดูดีหรือเปล่าถ้ามันดูดีตัดสินใจเทรดง่ายพี่ๆเข้าเทรดไปเถอะนะครับแพ้อะไรก็อาจจะลบแค่1แค่2เราไม่ต้องซีเรียสโอเคไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิด CHoCH แล้วแต่ฝั่งเนี้ยครับดูเป็น liquidity หมดเลยดูแบบไม่ ไม่น่า sell เลยอะไม่น่าเทรดเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมแนะนำว่าเราก็ไม่ต้องเข้าไปเทรดนะเพราะมันมีโอกาสสูงที่มันอาจจะอย่างเงี้ยกลับขึ้นไปต่อได้นะครับกลายเป็น CHoCH ลง CHoCH ขึ้นกลับขึ้นไปต่อแบบเนี้ยได้โอเคไหมครับสำหรับคนที่อยากจะเทรด CHoCH ตรงเนี้ยให้ปลอดภัยอะพี่ๆถ้าเอาแบบ safe safe เลยนะครับคือเรารอให้มันเกิด CHoCH เสร็จเนาะแล้วรอให้มันเกิด BOS ลงไปต่อก่อน นะครับเป็น BOS ลงไปต่อถ้าเกิด CHoCH แล้ว BOS แล้วแบบเนี้ยครับย้อนกลับขึ้นมามีโซนดูดีตัดสินใจง่ายพี่ค่อย sell ตรง BOS เนี่ยมันจะ safe กว่าโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นผมอยากบอกพี่ๆทุกคนว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเวลามันเกิด CHoCH อ่ะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะลงแล้วแต่มันมีโอกาสลงแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกิด CHoCH แล้วเกิด BOS ตามไปต่อแบบนี้มันจะมีโอกาสที่ลงไปต่อเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่เราก็ต้องดูแบบฝั่งซ้ายอะไรประกอบนิดนึงเนาะว่าเอ๊ะมันมีตรงไหนน่าติดอาจจะมากลับรถกลับตัวจากตรงนี้ได้ไหมอะไรพวกเนี้ยพี่ๆลองไปฝึกสังเกตเพิ่มกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ผมอยากพาดูง่ายๆคร่าวๆเนี่ยจะประมาณนี้ก่อนต่อมานะครับเดี๋ยวผมลองพาไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยแล้วกันคลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับแล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี Trading View แล้วด้วยนะครับสามารถเทรดผ่าน Trading View ได้เลยนะครับการฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับแถมตัวของ Tickmill เองนะครับก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA CySEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ Raw นั่นเองนะครับตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผมตัวอย่างที่ผมอยากพามาดูนะครับก็จะเป็นคู่ของทองคำของเราเนี่ยแหละพี่ๆถ้าเราสังเกตทองมาเนาะผมเคยพูดมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอทอง CHoCH ได้แล้วเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันจะลงถูกไหม พี่ๆลองสังเกตดูตรงนี้ก็ได้เนาะเวลามัน CHoCH ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยเราไม่รู้อนาคตด้วยซ้ำนะณตอนนั้นนะครับแต่ผมรู้เลยว่ามันมีโอกาสสูงที่มันอาจจะไม่ลงก็ได้นะครับเพราะว่าทองอะครับเวลามันเกิด CHoCH เนี่ยเรายังไม่เคยเจอมันแบบ BOS ลงต่อเลยใช่ไหมเนี่ย CHoCH แล้วมันก็ไปนะครับ CHoCH ลงแล้วมันก็ CHoCH ขึ้นนะครับ CHoCH ลงแล้วมันก็ CHoCH ขึ้นมันเป็นแบบเนี้ยมาตลอดนะครับหมายความว่าทองอ่ะในมุมมองของผมนะพี่ๆถ้ามันจะพักตัวเป็นขาลงอ่ะแบบเป็นเทรนลงแล้วอะไรแบบเนี้ยมันควรจะเป็น CHoCH เสร็จแล้วค่อยเกิด BOS ก่อนนะครับถ้าทำ CHoCH ทำ BOS ได้โอเคแบบนั้นอ่ะมีโอกาสอาจจะเกิดขาลงได้โอเคไหมครับแต่ถ้ามันเกิดแค่ CHoCH อย่างเดียวเนี่ยพี่ๆมันไม่ได้หมายความว่ามันจะลงเนาะและสิ่งที่ผมอยากพูดเสริมอีกนิดนึงนะก็คือถ้าเราเจอโครงสร้างที่มันเป็น CHoCH ลงแล้วอะครับถามว่าเราอยากหา sell ตามลงมาเนี่ยเราหาได้ไหมผมมองว่าเราหาได้นะครับถ้ามันตัดสินใจง่ายอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแต่การหา sell ลงมาเนี่ยถ้าอยากปลอดภัยในโครงสร้าง CHoCH นั้นนะครับพี่ๆห้ามโลภพี่ๆห้ามโลภห้ามแบบไปเอาลุ้นให้มัน BOS อย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราลองมาดูเนาะเวลากราฟมันเกิด CHoCH แล้วถ้าขึ้นมาพี่ๆจะหา sell ใช่ไหมก็อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ นะครับอาจจะเป็นแบบโซน sell แถวๆนี้ 1 ที่เนาะแล้วก็มีตรงนี้นะครับ hidden base 2 ที่นี่ ปรากฏว่าถ้าเราได้ sell 2โซนนี้ไปแล้ว พี่ๆมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาลงไปลุ้น BOS เลยแล้วกันนะครับมันเป็นยังไง มันลงให้ก็จริงนะ แต่มันไม่ได้ไป BOS เห็นไหมครับ มันเบรกกลับนู่นขึ้นไปต่อเลย เพราะฉะนั้นอยากเล่นไอ้ขา CHoCH ตรงเนี้ยเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ผมแนะนำว่าอย่าโลภดีกว่านะครับถ้าเราได้เล่นลงมาก็อาจจะ TP แบบ LQ ตรงนี้ TP 1 Order Block นี้ TP 2 เลิกแบบเนี้ยถือว่าพี่ทำได้ถูกต้องแล้วนะครับ หรือบางคนจะหา sell ลงมา TP 1ถึง TP 2 ก็อาจจะ hedging ไว้ก็ได้นะครับ อาจจะเปิด buy สวนตรงนี้กลับขึ้นไป hedge ไว้แบบนี้ก็ได้ นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ หรือมันจะกลับลงมาแบบนี้ เราไม่ชัวร์เรา hedge ไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่า TP 1 TP 2 ปิดจบไปเลยอย่างเงี้ยสบายใจกว่า โอเคไหมครับ ต่อมาเดี๋ยวเราลองไปดูโครงสร้าง CHoCH อื่นๆเนาะ แต่พวก BOS เนี่ยพี่ๆอย่างที่ผมบอกนะ มันไม่ค่อยมีปัญหาครับ ถ้าเราเจอโครงสร้างที่มันเป็น BOS แล้วเราอยาก TP ที่ high เลยอะไรเงี้ยเราสามารถทำได้นะครับ สมมติเนี่ยโครงสร้างตรงนี้เนาะ high นะครับ low high ใหม่ พี่ลงมาพี่อาจจะได้ buy ไส้เทียนสดใหม่ตรงนี้เนี่ยถามว่า TP ตรงไหนก็เอาไปสุด high เลยอย่างเงี้ยก็คือสามารถทำได้ เพราะว่า BOS มันคือการเบรกเพื่อไปต่อตามทิศทางก่อนหน้า มันมักจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ เราเลย TP แบบสุดๆได้สบายใจหน่อยนะครับ แต่เป็นผมตรงนี้ผมก็น่าจะ TP order block นะเลิกละพอละนะครับเพราะผมไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยมันจะติดย่อขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าไปเลยอะไรเงี้ยผมไม่อยากลุ้นแล้วผมก็จะ TP order block นี้ก่อน โอเคไหมครับอ่ะลองมาดูถ้าเป็นตรงนี้อ่ะ ถ้าเป็นตรงนี้นะครับมันก็เป็นโครงสร้าง BOS เหมือนเดิมอ่ะพี่บีถ้ามันเป็นพวก BOS พวกเนี้ย high low high ใหม่นะครับย้อนลงมาเข้า order block อยาก TP สุดๆ ก็คือสามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะเก็บ order block ก่อนก็ได้ โอเคไหมครับ ไอ้พวกโครงสร้าง BOS พวกเนี้ยครับ มันมักจะไปต่อตามทิศทางก่อนหน้าเนาะ แต่ที่มีปัญหากันอ่ะผมอยากมาเสริมให้เรื่อง CHoCH นั่นแหละ นะครับเนี่ยสมมุติถ้าใคร buy ตรงนี้ใช่ไหม ก็ TP high ได้ไหมนะครับ ก็เป็น LQ นะเป็น LQ trend line พวกเนี้ยก็ TP high ได้ ส่วนมาก BOS มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ที่มีปัญหาคือ CHoCH เนาะ เราลองไปดูหน่อย นะครับ สมมติตรงเนี้ย เราเห็นแล้วนะครับ ตอนแรกมันก็เป็น BOS ใช่ไหมพี่ๆมันก็เป็น BOS นะ ย้อนลงมาเราก็อาจจะหา buy ขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นแถวๆประมาณนี้แหละ สมมุติถ้าเราได้หา buy ขึ้นไปนะครับอ้าว TP high ไปไม่ถึง มันก็เกิดขึ้นได้เพราะมันไกลนะครับ ตรงเนี้ยถามว่าถ้าเป็นผมก็ตรงนี้ก่อนแล้ว นะครับliquidity trend line แบ่งเก็บนะครับช่องว่างอยู่ตรงนี้ TP 2เลิกนะครับ TP 1 LQ TP 2 order block ที่ทำให้เกิดช่องว่างเลิกอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายมันลงไปต่อก็เรื่องของมันนะครับ เราก็จบรอบไปแล้ว แต่ถามว่าเอ้าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิด CHoCH ใช่ไหมพอมันเกิด CHoCH เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันจะลงนะ มันอาจจะแค่แบบย้อนกลับลงไปไปชนโซนชนอะไรฝั่งซ้ายมือแล้วก็กลับขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยแล้วเราอยากเล่นไอ้โครงสร้าง CHoCH เนี่ยเล่นได้ไหมคำตอบก็คือเล่นได้ แต่อย่างที่ผมบอก อย่าโลภนะครับ อย่าโลภโอเคไหมถ้าสมมุติว่ามันเป็น CHoCH ตรงเนี้ยแล้วย้อนกลับขึ้นมานะครับ ถามว่าถ้าเป็นผมจะ sell ตรงไหน ตรงเนี้ยผมก็อาจจะหา sell ไปแล้วแหละ นะครับ เพราะว่ามันดูดีแล้วเป็น order block ตรงนี้ ถ้าแพ้เดี๋ยวค่อยมาแก้ตรงนี้ ถ้าแพ้เดี๋ยวค่อยมาแก้ประมาณแถวๆนี้นะครับผมก็อาจจะ sell ตรงนี้1ที่ นะครับ แล้วก็มันลงไหมมันลงนิดเดียวเนาะอยู่ที่ว่าเราได้แบ่งเก็บหรือเปล่า หรือว่าเราได้ไปรีด RR ใน low time frame หรือเปล่านะครับ ถ้าเราได้ sell ลงมา TP1 ตรงนี้มันค่อนข้างใกล้อ่ะแต่มันมีโอกาสลงมาถึงที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็น liquidity trend line ตรงนี้เนาะ พี่ๆก็อาจจะ TP1 ตรงนี้ก็ได้นะครับ TP2 ค่อยแบบลุ้นแถวแถว order block บวก SR flip พวกนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับเป็นแนวต้านเนาะเป็นแนวต้านเต็มไปหมดนะครับ ถ้าได้ sell ลงมาผมก็อาจจะ TP1 ตรงนี้ TP2 ด้านล่างมาไม่ถึงนะครับ สุดท้ายมันขึ้นมา อ๋อ นี่มันติดตรงไส้เทียนสดใหม่เนาะ นะครับ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะ ถ้ามันติดตรงนี้มี confirm หรือว่ามีฟอร์มลง เราอยากหา sell ใหม่ sell ได้ไหมก็ sell ได้นะครับ แต่การ sell ตรงเนี้ยพี่ๆก็อาจจะแบบไม่ต้องโลภอะ TP1 ตรงนี้เนี่ย นะครับ เหมือนเดิมเลย เราไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบลงมาย่อก็ได้ใช่ไหมครับ ลงมาย่อขึ้นนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ เราก็ TP1 ตรงนี้ก่อน TP2 ตรงนี้เลิกนะครับ มันย้อนกลับมาใหม่อยาก sell ต่อได้ไหม ก็ค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับโซนนี้นะ แล้วถามว่าอ้าวถ้าเราได้ sell ลงมา TP ตรงไหน ถ้าเป็นผมก็ order block ตรงเนี้ย TP1 นะครับ TP2 ก็อาจจะเป็นไส้เทียนสดใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ น่าจะได้ TP เดียวแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นอยากเล่น CHoCH เนี่ยมันเล่นได้ไหมพี่ๆคือมันเล่นได้นะ แต่อย่าโลภโอเคไหมครับ ถ้าพี่อยากโลภพี่ไปโลภตอนที่มันเป็น BOS อะมันจะ safe กว่านะครับเราลองไปดูไอ้พวก CHoCH ที่ไม่ค่อยน่าเล่นหน่อย เดี๋ยวผมลองหาให้นะCHoCH ตรงเนี้ย CHoCH ลงมาย้อนกลับขึ้นมา sell ไหมโอ้ยดูดีนะครับ ตัดสินใจง่าย ผมก็ sell นะ ตรงเนี้ยเหมือนวันนั้นผมก็หา sell อยู่ <laughs> นะครับแต่มันแค่แพ้นะครับ มันแค่แพ้ก็กลับขึ้นไปตรงนี้เราก็ยอมรับความจริงไปเนาะเพราะการเทรดมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วพี่ๆตรงนี้ผมถือว่ามันดูดีแล้วแหละนะครับ แต่มันแค่แพ้ไป CHoCH ตรงนี้ล่ะไอ้กรณีแบบเนี้ย คือสำหรับผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยน่า sell นะ คือมันเกิด CHoCH ลงมาแล้วนะครับ ย้อนกลับขึ้นมาถามว่า sell ได้ไหมจริงๆจริง ๆ ถ้าเราอยาก sell มันมีแถวๆนี้แหละ นะครับ มันมีแถวๆนี้แหละ ถ้าเราอยาก sell นะ แต่ก็มันเป็นแง่งเนาะไม่ sell ดีกว่านะครับ แล้วมันดูเป็น liquidity ด้วยตรงเนี้ย โครงสร้างเนี้ยมันก็ไม่ sell ก็ได้อะพี่ๆเราก็ไม่ต้อง sell ก็ได้นะครับ ก็ปล่อยมันแบบขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ได้ หรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแล้วมันเกิด BOS ลงไปต่อ ทีนี้แหละพี่ๆอยากมาแบบหา sell ตรง BOS ตรงเนี้ยมันก็จะ safe ขึ้นละ นะครับ ย้อนกลับขึ้นมาค่อย sell แบบเนี้ยมันก็จะสวยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมขอเสริมให้นิดนึงเนาะเวลาที่เราไปเจอกราฟในอนาคตนะพี่ๆถ้าเราเจอทองคำนะครับ มันเกิด CHoCH อีกรอบให้เราดูดีๆนะครับ ว่า CHoCH นั้นน่ะมันน่าเทรดไหมหรือว่ามันน่ากลัว ถ้ามันน่าเทรดเราอยากเข้าไปเทรดเพราะตัดสินใจง่ายเทรดได้พี่ๆไม่ผิดนะแต่อย่าโลภนะครับแล้วก็ถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็ต้องรู้ตัวด้วยโอเคไหมครับแต่ถ้าเราไม่เทรดตอน CHoCH นะครับแล้วมันเกิด BOS ลงมาต่อนะครับย้อนกลับขึ้นมาให้เรา sell อะไรพวกเนี้ยพี่ค่อยเทรดอ่ะมันจะ safe กว่าแต่อยู่ที่ว่าพี่ๆสามารถรอได้หรือเปล่านะครับถ้ารอได้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือถ้าเราเจอโครงสร้างที่เป็น BOS นะครับไม่ว่าจะเป็น BOS ขึ้นหรือ BOS ลงนะพี่ๆเราสามารถกล้าเล่นได้เอาเยอะได้นะครับแบบเอ้ยลงมาหา buy ขึ้นไปเอาเยอะอะไรแบบนี้เราสามารถทำได้แต่เมื่อไหร่ที่เราเจอกราฟที่มันเพิ่งทำ CHoCH ครั้งแรกนะครับผมขอเน้นว่า CHoCH ครั้งแรกนะเวลาที่เราเข้าไปเทรดเราอย่าไปใส่สุดนะครับคือเราอย่าไปเอาเยอะเนาะพยายามหาแบ่งเก็บแบ่งลุ้นเอาก็ได้นะครับแล้วเมื่อไหร่ที่มันเจอ BOS เนี่ยเราค่อยใส่สุดตอนนั้นโอเคไหมครับพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็กลับมาทบทวนความรู้ในเรื่องของโครงสร้างกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเพราะมันถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดในระบบ SMC แล้วถ้าพี่เข้าใจตรงนี้ผมเชื่อว่าการเทรดของพี่ๆทุกคนจะปลอดภัยขึ้นแน่นอนนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักหาผมหลังไมค์ได้เหมือนเดิมโอเคไหมครับผมและสำหรับพี่ๆที่สนใจคอร์สเรียนนะครับวันที่10 กุมภาพันธ์เดือนหน้าเนี่ยผมจะเปิดรอบสอนสดของระบบใหม่ล่าสุดของผมแล้วนั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจมาศึกษาเทคนิค SMC ผสมกับ RBL ตรงนี้นะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนที่แฟนเพจ Golfpy trade ได้ระบบใหม่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการย่อยทุกอย่างที่มันเคยยากให้กลับมาง่ายแล้วก็ simple ทำตามได้ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆมือใหม่มือเก่าทุกคนสามารถเข้ามาศึกษาได้หมดเลยตรงนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไง Golfpy trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Golfpy trade ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ